นี่ครับ Honda CBR 650R นะฮะ อันนี้ที่เคยมาใส่ ท้ายแต่งนะครับผมใส่ชุดท้ายแต่งนะครับ แล้วก็คาร์บอนถังโหนกคอมแจนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่อกล่างสนามนะครับแล้วก็ เจ้ากระลอยแผงคอคาร์บอนเพียวนะครับ นี่เดี๋ยวดูนะครับว่าติดตั้งเป็นไงก็คือรื้ออกเดิมออกมานะครับผมแล้วก็ใส่อกแต่งได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ CBR 650R นะครับ ใส่อกล่างสนามนะครับผมนี่เลย อันนี้แล้วก็กระลอยแผงคอนะครับ มีกระลอยแผงคอนะครับเพียวคาร์บอน นะนี่เข้ากับ ครอบถังด้วย อันนี้เป็นบังสเตอร์หน้านะผมคาร์บอนนะครับผมลูกค้าเอาเพิ่มเติมนี่ อันนี้มิติอกฝั่งซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มิติอกฝั่งขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่มันจะเข้ากับถังโหนกแล้วก็ท้ายแต่งด้วยนะครับ ครบเซตเลย เหลือแค่ไฟลิงกลางนะ เหลือไฟลิงกลางนะครับ ก็จะดูเต็มนะครับ เต็มลำนะครับ นะถังโหนกตัวนี้ใครอยากได้ทักมาแล้วก็ คอมแจนะคาร์บอน นะไล่เฉดคาร์บอนสวยๆเลย นะครับ ท้ายแต่งก็หล่อนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายแหลมนะครับผม แต่จะยาวออกมาจากเดิมไม่มากนะ ทรงจะเหมือนพวกสปอร์ตพันนะครับผม นี่ใช้เวลาติดตั้งแป๊บเดียวเองนะครับ เวลาถอดก็เวลาลูกค้าสั่งซื้อไปเนาะติดเองก็1 2 3แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งละ3ตัวเหมือนกันนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ fitting ตรงไป100%นะครับผม นะใครอยากได้ทักมาในเฟซนะผม แล้วก็เดี๋ยวช่องทางการซื้อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม โอเคก็ไปละ เดี๋ยวให้ลูกค้ากลับบ้านก่อนเดี๋ยวฝนจะตกนะครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Xa đằng kia mắt nhau làm cho tim anh như tư cầu bằng một nhặt hàng thật trắng tay. Baby ơi em xin nhắc đêm nay đôi mắt mắt như là một màu xinh thưa như anh cũng phải đầu mắt sâu đi như thật đẹp trai hai đứa yêu nhau.